หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า นี่เนาะ ก็ เป็นคำถามข้อที่สอง ต่อจากข้อแรก ของสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ใจเที่ยง นี่นะจ๊ะ โยมพ่อเสียชีวิตด้วยเหตุใด ก็ไม่หายใจอะเนาะ ท่านหมดอายุไขหรือยังครับโอ้นี่เนาะ คำตอบ โยมพ่อของลูกเนี่ยเสียชีวิต เนื่องจากตัวท่านหมดอายุไขพอดี หมดบุญหมดอายุไขของท่านเนาะ ส่วนบุพกรรมที่ทำให้โยมพ่อของลูกต้องมาหมดอายุไข ก่อนที่จะถึงอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคนี้ ซึ่งก็คือ75ปีนั้น อายุไขเฉลี่ยยุคนี้75ปีนะจ๊ะ แต่นี่ก็เป็นเพราะเศษกรรมปาณาติบาตที่ เริ่มเบาบางแล้ว ที่โยมพ่อของลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในหลายๆภพ หลายๆชาติก่อนๆนู้น ได้ติดตามตัวท่านมารวมกันส่งผลในภพชาติปัจจุบันนี้ ยกตัวอย่างเช่นมาอยู่ภพชาติหนึ่ง โยมพ่อของลูกก็ได้เกิดเป็น กุลบุตรสุดหล่อเฉียบเจี๊ยบ ในครอบครัวเกษตรกรรม ที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์เพื่อนำไปขาย ซึ่งโยมพ่อของลูก <laughs> ในภพชาตินั้นก็จะเลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นท่านจะเลี้ยงไก่แบบขังไก่เอาไว้ในเล้า เมื่อไก่เหล่านั้นเริ่มโตเต็มวัยพร้อมที่จะขายแล้ว ท่านก็จะส่งไก่ที่โตเต็มวัยเหล่านั้นไปขายสู่ท้องตลาดอีกทีหนึ่ง โอ้ที่วัดตอนนี้ไก่มันเยอะจังเลยเนี่ย มันมาทางอากาศนะ มาแล้วก็ มันมา เป็นฟองนะ แล้วจากฟองออกมาเนี่ยเป็นตัว โอ้ ไม่ทราบว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรมันเกิดก่อนกัน
ไก่กับไข่ ใครจะเกิดก่อนใคร ไข่กับไก่ อะไรเกิดก่อนกัน ฉันมั่นใจ ว่าเป็นไก่ แต่ฉันก็มั่นใจ ว่าเป็นไข่ ต้องเป็นไก่ออกไข่จึงได้มีไข่
แต่ฉันข้องใจไก่เกิดออกมาจากไหน
ไม่มีไก่ไข่ออกมาได้ยังไงแต่ถ้าไม่มีไข่ไก่เกิดออกมาจากไหน ไก่กับไข่ ใครจะเกิดก่อนใครไข่กับไก่ อะไรเกิดก่อนกัน ทุกคนเรียนหัดอ่านหัดเขียนกันไป เริ่มด้วยกอไก่ก่อนไข่แน่นอนใช่ไหม
ฉันก็เรียนหัดอ่านหัดเขียนกอไก่
แต่ฉันก็ข้องใจไก่เกิดออกมาจากไหน ชักไม่แน่ใจ จะคิดดูไหม ถ้าไม่แน่ใจต้องถามตัวไก่
ไก่เกิดก่อนแล้วไข่เกิดก่อนเอาละทั้งไก่ทั้งไข่กับแซมกันนั่นแหละ
ไก่กับไข่ ใครจะเกิดก่อนใคร ไข่กับไก่ อะไรเกิดก่อนกัน
<laughs> นอกจากโยมพ่อลูกในภพชาตินั้นจะมีอาชีพเลี้ยงสัตว์เพื่อนำไปขายแล้ว ท่านยังชอบรับจ็อบหารายได้เสริม ในการไปซุ่มดักจับนก เพื่อนำมาขาย ซึ่งวิธีการจับนกของโยมพ่อของลูกในภพชาตินั้น ท่านจะจับนกแบบจับเป็น ไม่จับตาย พอท่านจับนกได้ท่านก็จะนำนกเป็นๆเหล่านั้น มามัดรวมกันไว้ แล้วค่อยนำไปขายอีกทีหนึ่ง นี่เนาะ อีกทีหนึ่งเอาอีกไหม หรือในยาหรืออย่างในบางชาติเนี่ย โยมพ่อของลูกก็ได้ทำกรรมปาณาติบาตในตัวท่านเอง เช่นท่านได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารเลี้ยงคนในครอบครัวบ้าง เป็นต้น ด้วยเศษแห่งวิบากกรรมปาณาติบาตในภพชาติต่างๆดังที่ได้ กล่าวมาแล้วข้างต้นซึ่งเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ จึงทำให้โยมพ่อของลูกต้องมาป่วยเป็นอัมพาต และหมดอายุขัยตอนอายุ68ปี ก่อนอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคปัจจุบันซึ่งก็คืออายุ75ปีนั่นเองนี่นะจ๊ะ โอ้ จับเขาขังยังไงเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นเขา เดินไม่สะดวกทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก วิบากกรรมที่ทำให้โยมพ่อต้องเป็นอัมพาตหมดแล้วหรือยังครับ และจะต้องทำบุญอะไรที่จะช่วยท่านหมดวิบากกรรมจากโรคนี้ได้ครับ สำหรับวิบากกรรมที่ทำให้โยมพ่อของลูกต้องมาป่วยเป็นอัมพาตนั้น ก็ยังไม่หมด แต่มันก็ได้เจือจางเบาบางลงไปมากๆแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่วิบากกรรมเหล่านั้นยังไม่หมดกำลัง มันก็ยังคอยหาช่องตามส่งผลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่ในตอนนี้เนี่ย ตัวลูกและพระพี่ชายของลูก ต้องอยู่ในเพศสมณะอย่างเดียว ไม่ต้องถึงกับบวชจนตาย แต่บวชเท่าที่ตัวลูกยังมีลมหายใจ นี่เนาะ นี่อ๋อ เท่าที่ยังมีลมหายใจ ยังมีชีวิตอยู่ก็เพียงพอแล้ว และ ตัวและลูก ทั้งสองก็ต้องบวชให้ได้หลายๆชั้น บุญจะได้เกิดขึ้นกับโยมพ่อที่ลูกรัก ซึ่งในตอนนี้ได้กลายเป็นเทพบุตรใหม่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่เป็นที่รักของโยมพ่ออีกท่านหนึ่ง ซึ่งก็คือโยมแม่ของลูกเนี่ย ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ นี่ก็ สวยเฉียว เจี๊ยบๆเหมือนกัน ก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกๆบุญให้มากๆไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ บุญกองทุนยา และบำบัดรักษาพระภิกษุอาพาธ บุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาและบุญนั่งธรรมะเป็นต้น เป็นต้นนะจ๊ะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ ส่งไปให้โยมพ่อลูกบ่อยๆ ซึ่งท่านก็จะได้คอยอนุโมทนาในบุญทุกๆบุญที่ตัวลูกและครอบครัว ได้ทำอุทิศไป ให้ท่านนี้นะจ๊ะ นอกจากนั้นตัวท่านเทพบุตรใหม่ก็ ซึ่งคือโยมพ่อของลูกนั้น ก็ต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแบบชาวสวรรค์ เพราะสวรรค์เนี่ยมันน่าประมาทจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีปวดไม่มีเมื่อย บ่เจ็บบ่ปวดบ่แก่เงี้ย มีแต่หนุ่มกับสาวเงี้ยนะ มันดีๆทั้งนั้นแหละอาหารก็อร่อยอร่อย อร่อยมอแดนอร่อย คืออร่อยกว่าอร่อยอ่ะ นี่เนาะ นี่ดีแล้วพออาหารที่ แวบเข้าไปนี่ บอกมีกากเด้อ นี่และออกมาเป็นรัศมีวาบวาบ เห็นแต่ของสวยๆงามๆ และสิ่งที่อร่อยอร่อย ตาจะได้เห็นแต่ของสวยๆงามๆหูจะได้ฟังเสียงเพราะๆจมูกจะได้กลิ่นแต่หอมๆ นี่นะ ลิ้นจะได้รับรสที่อร่อยอร่อยมอแดนอร่อยเนาะ นี่เนาะ กายก็จะได้รับสัมผัสที่ละมุนละไม เพราะฉะนั้นสวรรค์น่าไปกว่านรกเยอะเลย และอีกทั้งทำให้ใจสบายด้วย สบายใจ นี่จ้ะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็นที่รองรับความสบายใจ เพราะฉะนั้นมันน่าประมาทจริงๆเลย น่า แต่ท่านก็ต้องไม่ประมาท ในการใช้ชีวิตแบบชาวสวรรค์ คือต้องมัน ประพฤติปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอ แบบชาวสวรรค์ ด้วยการไปสักการะบูชามหาจุฬามณี ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของชาวสวรรค์ โดยจิตที่เลื่อมใสเพราะท่านอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่แล้ว นี่นะ ก็ไปตรงนั้นอีกนิดเดียวเนาะ ถ้าหากทั้งพระลูกชายและท่านเทพบุตรใหม่ ซึ่งก็คือโยมพ่อของลูก อีกทั้ง โยมแม่ทำได้อย่างนี้เป็นอย่างน้อย วิบากกรรมที่ทำให้โยมพ่อลูกต้องมาป่วยเป็นอัมพาตก็จะเจือจางเบาบางและหมดไปในที่สุด ตามทันไหมจ๊ะ คำถามข้อที่ 4 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2553 ขณะที่โยมแม่ป้อนอาหารและยาเนี่ย โยมพ่อได้กำมือโยมแม่ไว้ว้าว ท่านอยากจะบอกอะไรโยมแม่เลยครับ โรแมนติกอะไรขนาดนั้นว้าว อ๋อ สำหรับสาเหตุที่โยมพ่อลูกได้กำมือโยมแม่เอาไว้ ในขณะที่โยมแม่ลูกกำลังป้อนอาหารและยาอยู่นั้น because
Because I
อืม <laughs> อืม กำมือโยมแม่เอาไว้ ในขณะที่โยมแม่ของลูกกำลังป้อนอาหารและยาอยู่นั้น แต่นี่ก็เป็นเพราะท่านมีความรู้สึกในใจหลายๆอย่าง ที่อยากจะเทศกับโยมแม่ของลูก นี่เนาะ อย่างแรก ลองสันนิษฐานวิทยาที่ว่า ฮะ เอ๊ะทำไมถูกอ่ะ ท่านอยากจะขอบใจ ขอบคุณโยมแม่ของลูกที่คอยช่วยดูแลท่านได้ดีมาโดยตลอด อยากขอบคุณเหลือเกิน
อยากขอบคุณเหลือเกิน กับความดีของเธอ กับชีวิตนี้ที่เธอให้ไว้ ชีวิตที่เคยไม่มีค่า ก็กลับมีความหมาย ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ มีเธอประคองป้องกัน เธอทำให้ได้ใจ ทุกอย่าง ไม่หวังให้ตอบแทนให้เธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันห่วงใย จะมีอะไรมาทดแทน มีแค่เพียงคำที่บอกว่ารักเธอ จริงๆ
นี่เนาะโอ้โรแมนติก โอ้โหตาคงสบตากันนะ หัวใจทั้งสองคงมาซ้อนกัน คงจะบอกกับดาริ่งนี่เนาะ อันนี้สันนิษฐานวิทยานะ เพราะไม่มีความชำนาญเรื่องนี้นะ ไม่พูดรักที่สุดแต่พูดไม่ได้อันนี้นะโอ้
And you have to see this video to believe it. What first looks like a lion about to attack is actually an African lion bonding with its rescuer with a hug and a kiss. This heartwarming footage comes to us from an animal sanctuary in Colombia. It seems the king of the jungle must have a soft side after all. Yeah, because when you first see that right there, you don't know what's going on.
Wow, she lays a big kiss on him.
Right. She actually rescued him 6 years ago.
Wow.
He was found malnourished, so they're together every single day. And look at that. The love has formed, hasn't it?
He loves her. See, I can't even get my dog to sit in my lap.
<laughs> I'm sure you can.
We'll talk.
ไอ้เมื่อกี้สิงโตนะไม่ใช่มัสคอตนะ ที่เขาใส่ของจริงนะ ไม่ใช่ใส่ไปอย่างนั้นนะ เดี๋ยวไม่รู้นึกว่าอ๋อ เอามั่งนะ <laughs> นี่นะ อย่างที่สอง ท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระให้กับโยมแม่ของลูกเหลือเกิน และท่านก็รู้สึกเกรงใจไม่อยากให้ตัวเอง ต้องมาเป็นภาระ ของโยมแม่ของลูกเลยเนี่ย นี่นะ เกรงใจแล้วก็ซึ้งใจผสมผสมกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งคือท่านรู้สึกว่า ตัวท่านเองเนี่ยคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแล้วล่ะ ด้วยเหตุเหล่านี้เองโยมพ่อของลูกจึงได้ กำมือโยมแม่ของลูกเอาไว้ นี่เนาะ อ้าว มันทำไมภาพนี่มันคนละภาพมึง เอาป้อนข้าวนะ เอามือนี้แหละ ที่ตักข้าวเข้าไปในปาก นี่นะ โอ้โห ทำไมโรแมนติกจังเลยนะ หลานสาวโยมแม่ เห็นท่านแต่งชุดขาวอยู่ไกลๆ พระเดชพระคุณหลวงปู่และยังบอกว่ายังห่วงโยมแม่อยู่ เสร็จงานชาปนกิจศพเมื่อไหร่ก็จะไป เหตุการณ์นี้เป็นความจริงหรือไม่ แล้วท่าน จะไปที่ใดครับอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะ ที่หลานสาวโยมแม่เห็นท่านแต่งชุดขาวอยู่ใกล้ๆ พระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นจริงๆแล้วก็เป็นเพียงแค่ความคิดคำนึง ที่อยู่ภายในใจลึกๆของเธอที่ กำลังนึกถึงโยมพ่อของลูกเท่านั้น และด้วยความคิดคำนึงนี้จึงกลายเป็นภาพนิมิตต่างๆตามที่ หลานสาวโยมแม่ ได้เห็นนะจ๊ะ สำหรับเรื่องราวของสเก็ตข่าวสั้นทันวโลก คงต้องจบลงพอสังเขปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ Dhamma is good.
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.